ครับผมช่วงนี้พามาเก็บภาพบรรยากาศในงานนะฮะในงานมาดูบรรยากาศของเขานะที่ ตรงนี้นะฮะที่เมืองยองรัฐฉานประเทศพม่านะ ว่าเขามีอะไรยังไงกันบ้างนะจะได้เห็นนะผม ความหลากหลายของประเพณีวัฒนธรรมของเขานะฮะ พาไปดู ขายของ พาไปดูเขาขายของนะผม ตอนนี้เป็นร้านขายของของเขาว่าดู เขาขายของกันนะฮะ หนังส้ม ขายหนังส้ม พาดูเรื่อยๆ ขายถั่วดิน เจอแล้วมาเดย ขายถั่วดิน เจอแล้วมาเดย ครับผมมาเดยมาเดยเจอแล้วชนเผ่ามานั่งขาย มาเดย มาได้ก็คือ หา อะไรสมัติอ๋อมาเดยเนาะนี่เนาะครับผมมาเดยเจอละ500 เยน3 มัดนะมาเดยมาเดยมาเมืองยองเจอจริงๆด้วย เดี๋ยวกันมาซื้อ โอ้นี่อย่างนี้อย่างนี้
แจ็คว่ะ
ฮะ
แจ็คแจ็ค
แจ็ค เอาหมูจักแล้วนะ อันนี้เด็บกระสุกอ่ะ ก้อนไปจะเฮือไว้
พันหนึ่ง
แจนก้อนไปจะได้ไป
ขอไปแน่น้อง
อ๋ออันเขาควายนั่นก็
เออเออจ้ะ
อ๋อกระจับกระจับ เขาควายนะไม่ได้อันนี้ไม่ได้ต้มเนาะ
ผมก็ได้
อ๋อครับผมกระจับนะ เดี๋ยว อ๋อ กระจับนะครับผม ไม่ค่อยจะได้เห็น แต่ก็มาซื้ออ๋อนี่เก็บไม้เนาะครับผมกระจับเดี๋ยวดูต่อ พามาดูความหลากหลายของนะสินค้าทางเมืองยอง ขาย ปลาปิ้ง เจอละเจออีกละไอ มาเดยนะฮะ ครับผมเดี๋ยวพาเดินดูต่อ ครับตรงนี้ขายผลไม้นะเดี๋ยวดู ผลไม้ทั่วไป ขายถั่วดิน ครับผมวันนี้พามาชมความหลากหลายของเมืองยองนะ ครับผู้คนก็มากันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวดู เจอแล้วมาเดยมาเดย ครับผมนี่ก็มาเดยเหมือนกัน เขาจะ วันนี้ก็เรียกว่ามีงานแล้วก็ผู้คนก็มาเยอะแยะมากมายแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็นำสินค้าชนเผ่ามานั่งขายนะ ข้าวตอกข้าวแตนนะฮะ น่าจะเป็นข้าวตอกข้าวแตน
ฮะ ไปคุยค่ะ
ดูเขาซื้อเขาขายกัน ตอนนี้ก็ขายคล้ายๆ อย่างนะฮะ อาหารสุกก็มี ดูชาวไทลื้อเมืองยองนะ การแต่งกายของเขา แล้วก็ดูเขาซื้อเขาขายกันนะผม วันนี้พามาเมืองยองอีกครั้งหนึ่งนะ ครับผมนะ พามาดูที่อาหาร เรียกว่าอาหารสุดยอดนิยมของชาวไทลื้อเมืองยองนะ ตรงนี้เรียกว่าเขากำลังทอดปลากันสดๆ นะ เรียกปลาจืน ปลาทอดนะ เขาจะขายกันในงาน ดูเขาทอดกันนะผม ตอนนี้เขากำลังทอดกันอยู่ แล้วเขาก็มาขายตรงนี้นะครับผม อ๋อ นะฮะ หัวขะตุ๋ม ตอนนี้ขายเนี่ย หัวขะตุ๋มนะ ถั่วกินหัวอะไรประมาณนั้นนะ ครับผม ถั่วกินหัว ขะตุ๋ม ขายปลาจืนเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ก็คือ อ๋อ ตัวละ 4,000 ตัวละ 1,500 ตัวละ 1,000 นะผม ปลาจืน ปลาทอด เดี๋ยว อันนี้มันได้ก็คือนี่ หัวขะตุ๋มยาห้องหยัง
มาได้ค่ะ
มาได้ ฮะ มะขะตุ๋ม อ๋อ มันถั่วกินหัว อ๋อ มะขะตุ๋มเนาะ อ๋อ ครับผม ดู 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 ครับผม มะขะตุ๋มนะ นี่ เดี๋ยวดูชาวบ้านเขาจะซื้อกัน ครับผม ดูชาวไทลื้อเมืองยองเขาซื้อๆ ขายๆ กันนะ ขายปลาปิ้งสดๆ ตอนนี้กำลังทอดกันสดๆ นะผม เดี๋ยว ดูเขาซื้อขายกัน บรรยากาศจะมืดนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเขาซื้อขายกัน ซื้อปลาเข้ามาเที่ยวงานกันนะผม ครับผม ดูเขาซื้อขายกัน ครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะ วิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ ของเมืองยองนะผม เดี๋ยวจะให้ดูที่อื่นต่อนะ